สงครามการค้าถ้าตามหลักการทางวิชาการเนี่ยไม่มีใครได้ประโยชน์
อืม อืมครับ
ทุกคนเสียหมด
อืม
นะครับ มีตัวเลขประเมินว่าถ้าทรัมป์ทำอย่างที่ทรัมป์บอกว่าจะทำเนี่ย จี ดี พี สหรัฐจะลบออกไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จี ดี พี จี ดี พี จีนจะลบออกไป สองเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสงครามการค้านี่ในทางหลักวิชาการก็คือไม่ make sense เพราะว่าทุกคนเสียหาย
ครับอืม
นะครับ เอ่ออ่ะมันก็สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือคุณเจ็บหนักกว่าผม ผมลบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่คุณลบ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผมผมยังทนได้เศรษฐกิจผมแข็งแกร่งผมมีเงิน สองเปอร์เซ็นต์ คุณเนี่ยจะหนักมากนะตอนนี้เศรษฐกิจคุณไม่ดีอยู่แล้วของจีนนะครับ แต่ logic เนี่ยมันเป็น logic แบบนี้ว่าเจ็บทั้งคู่แต่ว่าผมทนได้ไม่ได้หายนะ ผมยังไหวแต่คุณน่ะหนักคุณน่ะเจ็บ
อืม
คุณน่ะพึ่งการส่งออกเยอะมากตลาดผมเป็นตลาดสำคัญของคุณเพราะฉะนั้นคุณเจ็บหนักกว่าผมเยอะนะครับ มันก็เลยแปลกเพราะว่าไอ้ตอนที่ทำการค้าเสรีค้าขายกันแบบสมัยโบราณที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยจีนค้าขายกับอเมริกาเนี่ยรวยขึ้นทั้งคู่
อืม
ถูกไหมครับทุกคนได้ประโยชน์จากการค้าแต่ว่าอเมริกาบอกว่าจีนคุณได้ประโยชน์มากกว่าผม
อืมครับ
คุณรวยมากกว่าผมคุณกำลังหายใจรดต้นคอผมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกผมคิดว่าสงครามการค้านี่ไม่ได้มีผลบวกนะลบกับทุกคน
ครับ
นะครับทุกคนแพ้หมด แต่ข้อที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่อง เรื่องการกระจายประโยชน์ ว่าประโยชน์เนี่ยมันไปตกที่ใคร ผมยกตัวอย่างว่าที่เป็นข้อวิจารณ์การค้าเสรีหรือเป็นข้อวิจารณ์โลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจก็คือถูกต้องทุกคนบวก ก้อนพายเศรษฐกิจใหญ่ขึ้น แต่ก้อนพายเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ คนรวยในอเมริกา
ครับ
มันไปได้ประโยชน์กับคนจนในประเทศจีนที่แต่เดิมเขาไม่มีงานตอนนี้เขามีโรงงานเขามีงานทำเขายกระดับขึ้นมาเป็นชนชั้นกลาง
อืม อืม ครับ
แต่คนที่เสียประโยชน์คือชนชั้นกลางในอเมริกา
ครับ
ที่งานเขาหายไปโดยที่ บอกว่าไปอยู่ที่จีนไปอยู่ที่เวียดนามแต่เดิมคนอเมริกันเคยมีงาน ตอนนี้ชนชั้นกลาง หายไปจากอเมริกากลายเป็นความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นซึ่งอธิบายปรากฏการณ์ชัยชนะของทรัมป์ปรากฏการณ์ประชานิยมทำไมถึงเป็นกระแสที่แรงมากในสหรัฐนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันนะครับเราบอกว่า trade war ทุกคนลบหมดผู้บริโภคก็ต้องจ่ายของแพงขึ้นแต่ว่าในมุมมองของทรัมป์แล้วก็ในมุมมองของทีมงานของทรัมป์ นะครับคำอธิบายในเรื่องนี้ซึ่งไม่ได้บอกว่าเราเห็นด้วยนะครับแต่ผมกำลังพยายามจะทำความเข้าใจว่าเซตความคิดเขาเขามาจากไหนเขาคิดอะไร เนี่ยเขามองว่า อย่างน้อยมันเป็นการที่สร้างงาน ให้กับชนชั้นกลางสหรัฐ
อืม ครับ
นะครับเอาโรงงานกลับมานะครับ และอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะนะครับมีงานแต่ซื้อของแพงขึ้นดีกว่าไม่มีงานแล้วซื้อของถูกนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็กลับไปคำถาม
อืม
นะครับ
ครับ
ที่บอกว่า แล้วงานมันจะกลับมาจริงไหม
อืมอืมครับ
นะครับเพราะว่าถ้าในมุมมองของรัฐบาลไบเดน แฮร์ริสนะครับแล้วก็มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมาก มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติอันนี้มันก็เดจาวูเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าผมนึกย้อนไปเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ทรัมป์ทำ trade war ครั้งแรกเนี่ย หลายคนก็ไม่เชื่อว่าจะทำจริงหลายคนก็คิดว่าทำจริงเนี่ย
อืมครับ
หลักเศรษฐศาสตร์ก็สอนว่ามันเสียหายทุกฝ่ายมันยิงขาตัวเองนะครับทรัมป์ก็ทำจริง
อืม ครับ
เมื่อแปดปีที่แล้วนักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าจะหายนะแน่ต่อเงินเฟ้อ ต่อคนสหรัฐนะครับซึ่งมันแย่ลงจริงนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันก็มีเอฟเฟกต์ต่อเงินเฟ้อแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นหายนะถึงขั้นทนไม่ได้ นะครับสงครามการค้าทำให้เจ็บทั้งสองฝ่ายทั้งจีนกับสหรัฐนะครับแต่ว่าสหรัฐบอกจีนเจ็บมากกว่า
อืม อืมครับ
จีน จีนหนักกว่านะครับ แต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือ มันไม่ได้ถึงจุดที่หายนะต่อเงินเฟ้อหรือถึงขั้นทนไม่ได้นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือรัฐบาลไบเดนตลอดสี่ปีก็ไม่ได้ยกเลิกกำแพงภาษีที่ทรัมป์ตั้งเลยนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะพูดได้ด้วยซ้ำว่านโยบายในเรื่องการค้าของไบเดนเนี่ยเป็นความต่อเนื่องจากรัฐบาลทรัมป์นะครับไม่ได้กลับไปเป็นแบบรัฐบาลโอบามานะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ารอบนี้ มันด้วยด้วยสเกลที่ที่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจ เบื้องหลังความคิด ว่าทำไมถึงจะทำสงครามการค้านะครับทำไมถึงจะต้องทำในระดับที่เรียกว่ามากมายกว่าในอดีตนะครับซึ่งทรัมป์ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วทรัมป์หาเสียงทุกครั้งนะครับทรัมป์ไม่ได้บอกทรัมป์จะทำ
ครับ
trade war เหมือนรอบที่แล้วนะครับทรัมป์บอกทรัมป์จะทำ trade war หนักกว่ารอบที่แล้วมาก
อืมครับ
อันนี้เขาชัดเจนนะครับ นะฮะ เอ่อเพราะว่า มันมีความคิดนะครับในวงนโยบายนะครับหรือทีมของทรัมป์ ว่า trade war รอบที่หนึ่งเนี่ย มัน too little too late
อืม
นะครับ เอ่อ too little too late too late ก็คือมันควรจะทำตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะครับมาทำสิบถ้าทำสิบปีที่แล้วนี่จีนคงคงเจ๊งอะนะครับ
ครับ
ทำวันนี้นี่จีนยังยังไหวยังทนยังอึด
อืม
นะครับแต่ว่าทำมันควรจะทำมานานแล้วนะครับ
อืม
แต่อันที่น่าสนใจก็คือ too little ก็คือมันน้อยเกินไปไอ้รอบที่หนึ่ง
อืม ครับ
น้อยเกินไปยังไงนะครับน้อยน้อยเกินไปก็คือ effect ของ trade war เมื่อรอบที่หนึ่งเนี่ย มันทำให้โรงงานย้ายจากเมืองจีนนะครับไปเวียดนาม โรงงานย้ายจากเมืองจีนไปเม็กซิโกนะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่ทำให้โรงงานย้ายกลับไปสหรัฐ นะครับ
อืมครับ
ดังนั้นเป้าหมายทางนโยบาย ของทรัมป์แล้วก็ทีมงานของทรัมป์รอบนี้นะครับ มันเป็นการปฏิวัติ ระบบเศรษฐกิจโลกนะครับจริงๆอาจจะพูดได้สี่ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเลิกโลกาภิวัตน์นะครับไม่ใช่ถอยโลกาภิวัตน์ไม่ใช่ลดโลกาภิวัตน์นะครับ
เลิกเลย
เลิกนะครับ ข้อที่สองก็คือต้องการ reindustrialization นะครับการกลับมาให้สหรัฐทำอุตสาหกรรมการผลิต นะครับ กลับมาสร้างงานให้กับคนสหรัฐนะครับ ข้อที่สาม นะครับ ก็คือ การสร้างความสมดุลทางการค้ากับ ประเทศต่างๆทั่วโลก
ครับ
คือเขาไม่ต้องการการขาดดุลทางการค้านะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือการแยกขาด ทางเศรษฐกิจ นะครับออกจากเมืองจีน เป็น complete decoupling กับเมืองจีน นะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับเขาหรือว่าเราคิดว่ามันเป็นไปได้ในความเป็นจริงแต่ผมแค่อธิบายว่านี่เป็นชุดความคิดของเขาและทีมงานของเขา
อืม
นะครับซึ่งมันไม่ใช่ชุดความคิดแบบลดโลกาภิวัตน์ลดการค้ากับจีน นะครับกระจายความเสี่ยงอันนั้นเป็นชุดความคิดของไบเดน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าชุดความคิดใหม่อันเนี้ยนะครับทีมทรัมป์แล้วก็ทรัมป์เนี่ยคือปฏิวัติ ระบบเศรษฐกิจโลก นะครับเปลี่ยนจากพาราไดม์เดิมที่เราเรียนที่เราใช้ที่เราเคยสอนที่เราเคยเชื่อนะครับเขาไม่ได้คิดอยู่บนฐานเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แตกต่างอย่างชัดเจนจากความคิดในยุครัฐบาลไบเดนกับแฮร์ริสเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแค่ต้องการลดโลกาภิวัตน์ นะครับแต่ว่ารัฐบาลไบเดนพูดชัดเจนนะครับ ยังยินดีที่จะซื้อเสื้อผ้าแปรงสีฟันยาสีฟันต้นคริสต์มาสจากเมืองจีนเพียงแต่ว่าไม่ยินดีที่จะซื้อรถยนต์
อืม
อี วี สมาร์ทโฟน สินค้าไฮเทคจากเมืองจีนเท่านั้นเอง
ครับอืม
นะครับ แล้วก็ ลดซื้อจากจีนหน่อยไปซื้อเพิ่มจากเวียดนามไปซื้อเพิ่มจากเม็กซิโกเพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากเมืองจีนนะครับ รัฐบาลไบเดน ไม่ได้มีปัญหาว่าจะต้องมีสมดุลทางการค้าเพราะว่าขาดดุลทางการค้าก็ดีคนอเมริกาได้ของถูกซื้อของได้ราคาถูก นะครับไม่ได้ต้องการที่จะ complete decoupling จากเมืองจีนแยกขาดจากเมืองจีนแล้วก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับต้องการแค่ partial decoupling ก็คือแยกบางส่วน นะครับเขาเรียก small yard high fence ก็คือ ขึ้นภาษีให้หนักเลยในเรื่องเชิงยุทธศาสตร์เช่นรถยนต์ อี วี Semiconductor แต่ว่าเรื่องทั่วไปยังอยากที่จะค้าขายกันนะครับแต่ว่าทรัมป์
อืมครับ
ไม่ได้มองแบบนั้นนะครับรัฐบาลไบเดนไม่ได้คิดว่าเป็นไปได้ที่จะย้ายงานกลับมาที่สหรัฐนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อผู้บริโภคด้วยเพราะของจะแพง นะครับแต่ว่า เซตความคิดของทรัมป์แล้วก็ทีมของทรัมป์เนี่ยชัดเจนนะครับว่าถ้า เพราะเขาพูดนะครับในการหาเสียง ว่าถ้าเกิดว่าเลือก ระหว่างคนอเมริกาซื้อของถูก แต่ว่าไม่มีงาน
อืม
ชนชั้นกลางหายไปนะครับกับงานไหลกลับมาอเมริกาทุกวันมีโรงงานมาตั้งคนอเมริกามีงานแล้วซื้อของแพงขึ้นหน่อยเขาเลือกแบบที่สอง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของนโยบายการค้าชุดใหม่ซึ่งผมคิดว่าเรา underestimate เนื้อหาของนโยบาย
อืม
นะครับอันที่หนึ่งเราคิดว่าเราเคยผ่านทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ มาแล้วมันก็น่าจะเหมือนเดิมอ่ะ
อืมครับ
ไม่น่าจะแรงกว่านั้นเราเราเคยเห็นมาแล้วนะครับจริงๆที่เหมือนเดิมนี่คือตอนยุครัฐบาลไบเดนนะครับมันก็ทำมาแบบที่ทรัมป์ทำนะครับแต่ไม่ใช่ผมคิดว่ามันจะแรงขึ้นมากนะครับแล้วเราต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยมันมันอยู่ในเซตความคิดที่ต้องการที่จะปฏิวัติฐานรากของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับ
อืมครับ